สวัสดีครับ วันนี้ Mangwee รีวิวจะมารีวิว Sound Card V แปด นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบขายดีมากนะครับ Lazada นะครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาลอง unbox กันนะฮะว่า ข้างในกล่องมันมีอะไรแถมมาให้บ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น คู่มือนะฮะที่ใช้ต่อกับ คอมเนาะวิธีการใช้ต่างๆว่าเออจะต่อยังไงนะครับ สามารถดูคู่มือนี้ได้เลย นะครับผม อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องแปลอะไรเนาะมันมีรูปภาพให้นะครับผมนะฮะ มีสาย นะฮะสำหรับต่อ กับมือถือนะฮะ ก็จะมีมาให้สามสายนะครับผม นะฮะมีมาให้สามสายเนาะ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Sound Card นะครับผมก็จะมีพอร์ตนะฮะ สำหรับต่อ ยู เอส บี นะครับผมมีสำหรับต่อไมค์คอนเดนเซอร์นะฮะสำหรับต่อไมค์ ปกติเนาะ นะฮะอันนี้ก็เป็นตัว รูปแบบมันนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะลองมาใช้กับ ลำโพงดูนะฮะมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมโอเคครับผม โอเคเราก็ต่อเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัว Sound Card V แปด เนาะหน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยฮะมันมีเอฟเฟกต์ให้เล่นที่หลากหลายมากเลยนะฮะเราแบบคือไม่ต้องไปหาซื้อเอฟเฟกต์อะไรมันแพงๆมากนะสำหรับคนที่เริ่มต้นที่จะทำ YouTube อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูเลยดีกว่าครับว่ามันจะมีเสียงเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับ ตบมือนะครับผม นะฮะ คือให้เสียงค่อนข้างที่แบบดีมากเลยนะครับ นะฮะ
I like it, I love it, I want some more.
อืม โอเค ใช้ได้ครับใช้ได้
Zile, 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 eu alerg, chiar mile, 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 mile.
โอเคนะฮะ คือสำหรับผมแล้วนะฮะตัวนี้มันเป็นราคาที่มันแบบถูกต้องถูกถูกมากเลยนะฮะแล้วเป็นราคาที่แบบใครๆก็จับต้องได้ครับนะฮะแล้วมันเหมาะที่จะเอามามาทำ ดีเจนะร้องเพลงหรือว่าจะเป็น YouTube นะฮะเพียงแค่เรามีตัว ตัวนี้นะฮะ Sound Card V แปด นะครับกับ Mic BM แปดร้อย นะครับแล้วก็ตัว Phantom สี่แปด นะครับคือเท่านี้เราก็มาแบบ ทำอัดเสียงอัดวิอัดเสียงนะฮะหรืออัด เอ่อเพลงนะฮะคือมันเป็นอะไรที่แบบคือไม่ต้องใช้อะไรที่มันแพงมากนะฮะไม่ต้องราคาแบบเป็นพันเป็นหมื่นคือแค่แค่ราคาเนี้ย ก็เป็นราคาที่แบบคนที่เพิ่งเริ่มเนี่ยสามารถจับต้องได้นะฮะนี่ก็ขอแนะนำไว้นะฮะสำหรับตัวเอ่อ Sound Card V แปด นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะฮะ ซึ่งผมมีการรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะฮะที่กดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมยังไงขอบขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ Mangwee รีวิวขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับผม